ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แข้งใหม่มาครบ บาร์ซ่าถึงเวลาลุย กุนโดกันนำทัพกระชับมิตรอาร์เซนอล เจ้าบุญทุ่มเตรียมลงสนาม หลังนัดแรกที่มีคิวพบยูเวนตุสถูกยกเลิก ความพร้อมวางอิลคาย กุนโดกันจอมทัพป้ายแดงประเดิมสนาม ท้าดวลปืนใหญ่ที่นายามิเกลอาร์เตต้าเพิ่งเสียหน้าพ่ายแมนเต็ดแนวรุกไว้ใจไคฮาแวร์ตซ์เป็นตัวทีเด็ด ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรเช้าวันพฤหัสบดีเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีปรีวิวฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาร์เซนอลปะทะบาร์เซโลนา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสด พี พี ที วี เช้าวันพฤหัสบดี สนามโซฟายสเตเดียม แคลิฟอร์เนียสนามกลาง อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซนอลเพิ่งจะพ่ายต่อแมนเต็ด ศูนย์ต่อสอง ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุด ถือเป็นการแพ้นัดแรกในโปรแกรมกระชับมิตร จากเกมพ่ายปีศาจแดงล่าสุดอาร์เตต้าได้ส่ง สาม แข้งใหม่อย่างยอร์เดนทิมเบอร์ เดแคลน ไรซ์ และไคฮาแวร์ตซ์ลงสนามเป็นตัวจริงไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเลโดทอสซา โทมัสปาเตและเอมิลสมิธโรก็เรียกความฟิตกลับมาได้แล้วเช่นกัน ในรายของริสเนลสันเจ็บนิ้วเท้าและอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเจ็บน่องยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ นอกนั้นไม่มีปัญหารบกวนเพิ่ม การจัดทัพเชื่อว่าจะมีการ rotation นักเตะพอสมควร แนวรุกวางบูคาโย่ ซาก้าล่าตาข่ายกับกาเบรียล เชซุสและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ กลางสนามนำมาโดยเดแคลน ไรซ์เดินเกมกับไคฮาแวร์ตซ์และมาร์ติน โอเดการ์ดหลังหน้าบ้านเป็นหน้าที่ของยูร์เรียน ทิมเบอร์ วิลเลี่ยม ซาลีบา กาเบรียล มากัลเญส และคีแรน เทียร์นี่ย์ บาร์เซโลนา ชาบี้ เอร์นันเดส เทรนเนอร์บาร์เซโลนาพาทีมมาอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาทั้งหมด สี่ นัด แต่เกมแรกที่เจอยูเวนตุสต้องถูกยกเลิกไป เนื่องจากแข้งทีมแชมป์ลาลิก้าหลายรายติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินอาหาร ส่วนขุมกำลังที่ขนมาชุดนี้มีพวกแข้งป้ายแดงอย่างอิลคาย กุนโดกัน อินญีโก้ มาร์ติเนซ และออริโอ โรเมล แม้จะไร้เงาซีเฮล บอสเกต จอร์ดี้ อันบา และซามูเอล อุมตีตี้ที่ถูกปล่อยพ้นทีมออกไปสำหรับความพร้อมต้องรอเช็คอาการของชูสกุนเด อเลคันโด บาลเด เอริกกาเซีย และโอริโอ โรเมล ที่ติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินอาหาร การจัดทัพคาดว่าจะส่งเซร์จี้ โรเบโต อันเดรียส คริสเตนเซน อินญีโก้ มาร์ติเนซ และมาร์กอส อลอนโซ ลงประจำหลังบ้าน กลางสนามประเดิมใช้งานอิลคาย กุนโดกัน เดินเกมร่วมกับฟร้องค์ เกสซิเย่ และเปดี้ แนวรุกนำโดยโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ อันซู ฟาติ และราฟินญ่า รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอล สี่ สาม สาม อารอน แรมส์เดล ยูเรียน ทิมเบอร์ วิลเลี่ยม ซาลีบา กาเบรียล มากัลเญส คีแรน เทียร์นี่ย์ มาร์ติน โอเดการ์ด เดแคลน ไรซ์ ไคฮาแวร์ตซ์ บูคาโย่ ซาก้า กาเบรียล เชซุส กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เทรนเนอร์ มิเกล อาร์เตต้า บาร์เซโลนา สี่ สาม สาม มาร์ค อันเดร แทร์ สเตเก้น เซร์จี้ โรเบโต อันเดรียส คริสเตนเซ่น อินญีโก้ มาร์ติเนซ มาร์กอส อลอนโซ อิลคาย กุนโดกัน ฟร้องค์ เกสซิเย่ เปดี้ ราฟินญ่า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ อันซู ฟาติ เทรนเนอร์ ชาบี้ เอร์นันเดส ปืนใกล้ปิดดีลบีเตโลดาวรุ่งเกรเมล อาร์เซนอลใกล้คว้าตัวบีเตโลกองกลางดาวรุ่งของเกรเมลมาร่วมทีมหลังจับตามองพัฒนาการมานานหลายเดือนบีเตโลเป็นหลักของพาวเมลัสมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่ลงสนามรวม สี่สิบแปด นัดยิงได้ สิบ ประตูขณะที่ฤดูกาลนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยิงไปแล้ว แปด ประตูและได้เล่นร่วมกับลุยส์ ซัวเรสหัวหอกจอมเก๋าชาวอุรุกวัยด้วย มีรายงานว่าอาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวบีเตโลที่เล่นได้ทั้งปีกขวาและกองกลางตัวรุกได้แล้วในราคา แปด ล้านยูโรหลังการเจรจาคืบหน้าเป็นอย่างมาก ปืนใหญ่ต้องการอะไหล่ของบูคาโย่ ซาก้าในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาหลังใช้งานปีกทีมชาติอังกฤษค่อนข้างหนักในฤดูกาลที่แล้วจนช่วงท้ายฟอร์มแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัด สำหรับปีเตโลวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นกองกลางที่สามารถเรียกฟาวล์ได้มากที่สุดและได้สัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดของลีกสูงสุดบราซิลฤดูกาลปัจจุบัน เดแคลน ไรซ์ลั่นย้ายมาอาร์เซนอลเพื่อเป็นแชมป์กองกลางคนใหม่ของอาร์เซนอลอย่างเดแคลน ไรซ์ประกาศอย่างชัดเจนว่าตนต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกให้กับทีมให้ได้แม้ว่าจะเพิ่งพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกา มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ซึ่งกลายเป็นสถิติตลอดกาลของเดอะกันเนอร์ในตลาดซื้อขายผู้เล่น อย่างไรก็ตามการประเดิมสนามในเกมปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาของไรซ์นั้นดูจะเริ่มต้นไม่ดีเท่าไหร่เมื่ออาร์เซนอลต้องพ่ายต่อแมนเต็ดไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แต่เจ้าตัวก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ผมรอไม่ไหวแล้วตอนที่เซ็นสัญญากับทีมผมได้คุยกับผู้จัดการทีมและเมื่อเรานั่งอยู่ตรงนั้นและมองออกไปข้างนอกมันดูเป็นจริงมากๆเรามีสเตเดียมที่สวยงามและโชคดีที่ได้ใช้ที่นี่เป็นรังเหย้า เมื่อปีที่แล้วสนามนี้น่าหลงไหลด้วยบรรยากาศและแฟนบอลหวังว่าปีนี้เราจะทำผลงานได้ดีขึ้นและทำให้แฟนบอลตื่นเต้นมากขึ้นด้วย ทาเคโร่ โทมิยาสุกองหลังอาร์เซนอลยอมรับเสียความมั่นใจในฤดูกาลก่อนที่ลงสนามน้อยนิดและมีอาการบาดเจ็บรบกวน โทมิยาสุเสียตำแหน่งแบ็คขวาให้กับเบนไวท์ทำให้ได้ลงตัวจริงเพียง สิบสาม นัดจากทุกรายการและพลาดช่วยทีม สอง เดือนสุดท้ายเนื่องจากบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องผ่าตัด กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีเปิดใจล่าสุดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมเบนไวท์ทำผลงานได้ดีมากๆและสารภาพตามตรงผมสูญเสียความมั่นใจไป แต่ช่วงเวลาบาดเจ็บยาว สี่ เดือนและผมก็คิดต่างๆนานาในช่วงเวลานั้นคุณจำเป็นต้องเรียนรู้จากการบาดเจ็บและความผิดพลาดจากเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คุณมีช่วงเวลาที่ดีและแย่และจำเป็นต้องเรียนรู้ในหลายสิ่งหลายอย่างจากช่วงเวลาแย่ๆเหล่านั้นตอนนี้ผมกำลังรู้สึกดีอีกครั้งไม่ใช่เพียงแค่สภาพร่างกายและความคิดแต่รวมถึงอาชีพของผมด้วยทุกอย่างดีหมดเลย อดีตกองหลังโบโลญญากลับมาฟิตทันเวลาปรีซีซั่นกับทีมและเพิ่งลงตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง รอซบงูปืนให้บริกันแยกซ้อมเดี่ยว ดิแอธเลติกสำนักข่าวกีฬารายงานอาร์เซนอลอนุญาตให้โฟลาริน บาโลกันหอกดาวรุ่งแยกซ้อมเดี่ยวกับโค้ชส่วนตัวท่ามกลางอนาคตอันไม่แน่นอนวันจันทร์ที่ผ่านมามิเกลอาร์เตต้าคุมแข้งปืนใหญ่ลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบที่ลอสแองเจลิสแต่บาโลกันไม่มีส่วนร่วมโดยแยกไปซ้อมกับโค้ชส่วนตัว สัปดาห์ก่อนบาโลกันมีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องเอาชนะออลสตาร์เมเจอร์ลีก ห้าต่อศูนย์ แต่เป็นสำรองไม่ถูกใช้งานในนัดถัดมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข้งอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปีเหลือสัญญาในถิ่นเอมิเรตถึง สองพันยี่สิบห้า แต่อนาคตกำลังไม่แน่นอน โดยได้รับความสนใจหนักจากอินเตอร์มิลาน อาร์เซนอลมีทั้งกาเบรียล เชซุสและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอยู่แล้ว และเชื่อกันว่าพร้อมขายโบโลกันโดยกำหนดราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ รายงานล่าสุดจากคอร์เรเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาเลียนอ้างว่าขณะนี้ยักษ์ใหญ่ลอนดอนเหนือยอมลดราคาปล่อยนักเตะด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ แข้งอีกหนึ่งคนที่แยกซ้อมเดี่ยวคืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกผู้กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่น่องที่ได้รับเมื่อปลายฤดูกาลก่อน เหล่าผู้บริหารทั้งจอร์จโครเอนเก้เอดูและวินัยเวนเคชแชม ได้เข้าร่วมชมการฝึกซ้อมด้วยโดยโปรแกรมถัดไปอาร์เซนอลเตรียมเจอกับบาร์เซโลนาในวันพุธนี้ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Official ฟูแล่มคว้าราอูล ฮิมเนสกองหน้าร่างใหญ่ชาวเม็กซิกันจากวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์ด้วยราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม หนึ่ง ปี Official นอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าแอนโทนี อิลังกาปีกดาวรุ่งทีมชาติสวีเดนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official ฟาวเอฟเบสตุตการ์ดยืมอเล็กซานดาเนเบิลผู้รักษาประตูเลือดเบียร์ของเบมินิกมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล Official ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนปล่อยเจเรมี่ซาเมนโตปีกดาวรุ่งทีมชาติเอกวาดอร์ให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนยืมใช้งานหนึ่งฤดูกาล Official เบียร์เอลคว้าอเล็กซานเดอร์ซอลอตกองหน้าร่างยักษ์ทีมชาตินอร์เวย์จากอาร์เบไลป์ซิกด้วยราคา สิบ ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official นีสคว้าเจเรมี่โบกาปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์จากอาตาลันตาด้วยราคา สิบแปด ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอรอบแรกด้วยวงเงิน สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้เซาท์แฮมป์ตันพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมซึ่งก็ถูกนักบุญปัดทิ้งเรียบร้อยข่าวจากเดวิดออสติน โดยเซาท์แฮมป์ตันต้องการขายลาเวียที่ราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่ฟาบินโยกองกลางตัวรับลิเวอร์พูลซอแวลดิวล่มในการย้ายไปอัลเอทิฮัดเนื่องจากความล่าช้าด้านเอกสารและไม่ได้เกี่ยวกับสุนัขตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ข่าวจากเดวิดออสตินไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นของอุระวะเรดไดมอนด์ได้ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวจากสปอนิชิแอนเน็กอย่างไรก็ตามแมนเต็ดบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับลาสมุทฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งอาตาลันตาได้เป็นที่เรียบร้อยโดยฮอยลุนจะเซ็นสัญญากับปีแสดงยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปี ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ขณะที่ปีศาจแดงเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อฮอยลุนอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้โดยจะยื่นข้อเสนอจำนวนเงินที่สมเหตุสมผลเท่านั้นไม่ใช่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรตามเกมของอาตาลันตาข่าวจากฟาบิโซโรมาโน แมนซิตี้ตั้งค่าตัวชอกันเซโลฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสไว้ที่ราว ห้าสิบ ล้านยูโรท่ามกลางกระแสข่าวที่ตัวนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาข่าวจากสปอร์ต นอกจากนี้เรือใบสีฟ้าตัดสินใจเรียบร้อยที่เก็บแบร์นาโดซินวาดาวเตะตัวรุกเลือดไฟทองไว้กับทีมต่อโดยจะไม่รับพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรใดข่าวจาก ไนน์ตี้มินิท ท็อตแนมฮอสเปอร์ตอบรับข้อเสนอเงินจำนวน สิบสาม ล้านปอนด์ที่สปาร์ตักมอสโกยื่นมาขอซื้อตัวดาวินซอนซานเชสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโคลอมเบียเรียบร้อยข่าวจากเดอะไทม์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้มีการเจรจาเบื้องต้นกับแมนยูไนเต็ดถึงโอกาสคว้าตัวแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษและสกอตแม็กโทมิเนกองกลางเลือดวิสกี้ข่าวจากสกายสปอร์ตอย่างไรก็ตามคุณคอนซอเวลถอยฉากกับการล่าตัวแม็กโทมิเนเนื่องจากปีศาจแดงตั้งราคาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ข่าวจากมินเดอร์ บอร์นมัธบรรลุข้อตกลงยืมตัวอันเดราดูผู้รักษาประตูสำรองอินเตอร์มิลานมาใช้งานข่าวจากฟาบิโซโรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ